ฮือฮา เลขทะเบียนรถตู้ เคลื่อนสรีระสังขารของหลวงปู่แสง ญาณวโร เกจิดังวัดป่าดงสว่างธรรม วันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา เพจ Facebook หลวงปู่แสง ญาณวโร ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า กราบน้อมส่งหลวงปู่แสง ญาณวโร 19 มิถุนายน 66 19:13 น.กรรมใดที่เคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ทั้งที่รู้หรือไม่รู้ ข้าพเจ้าขอร่วมกันกราบขออโหสิกรรมด้วยใจ หลวงปู่คือตัวอย่างของการแจกของที่คนนำมาถวาย สละออก ใครถวายอะไร แจกหมดเดี๋ยวนั้น การประพฤติทางโลกแสดงถึงทางธรรม สละละวาง จงนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันทั่วหน้า มีแต่ทำที่ให้ ไม่ทำก็แล้วแต่ ทั้งนี้มีลูกศิษย์ได้โพสต์แสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก งดใช้คำว่าสาธุ พระเกจิดังภาคอีสาน สายหลวงปู่มั่น หลวงปู่แสง ญาณวโร จำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ได้เข้ารักษาอาการอาพาธมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง สิริรวมอายุ 99 ปี 75 พรรษา เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ได้โพสต์ข้อความระบุว่า น้อมส่งองค์หลวงปู่แสงสู่แดนนิพพาน หลวงปู่แสง ญาณวโร ละสังขารแล้ววันนี้ 19 มิถุนายน 2566 เวลา 19:13 น.งดคำว่าสาธุ ทะเบียนรถ 5980